บอกให้นะองค์นี้ที่ผมห้อยอยู่เนี่ย เขาให้ผมเก้าพันผมไม่ปล่อยเก้าพันนะครับเขามาบอกผมเองว่าช่วยหารุ่นนี้ให้หน่อยโดนยิงจ่าๆแล้วไม่เป็นอะไรเลยเจอกับเพื่อนมาผมได้มาพี่แล้วผมจะออกให้เขาง่ายๆเลยเขาให้เก้าพันผมไม่ไม่ไม่ปล่อยเขาอะผมไม่ได้โกหกนะครับ
รวยร้อยปีนะครับ
รวยด้วยร้อยปีเสือทองครับเขาเรียก
นี่จะเป็นรายการที่โหนขึ้นไปอยู่บนช่อฟ้า
ใช่ครับนี่
องค์ดาราครับ ยกช่อฟ้าครับ อันนี้ดังอยู่เลยโคตรเหนียว
โคตรเหนียวครับโคตรเหนียวครับโคตรเหนียวเจริญพรบนเจริญพรล่างอันนี้เจริญพรสามคือมีเงินผมก็เก็บไว้กินนิดนึงเหลือจากนั้นผมเช่าหมดแต่ก่อนผมเป็นคนเล่นการพนันแล้วผมเลิกเล่นการพนันแล้วพอมีเงินเข้าบัญชีปุ๊บ หลวงพ่อพัฒน์อย่างเดียวก็ปล่อยด้วยครับเนี่ยครับตลาดลุงจุดเนี่ยคือก็มีลูกค้าก็มาเช่ากันเศรษฐกิจไม่ดีก็บางวันก็ได้ สามพัน บางวันก็ได้ เก้าพัน แล้วแต่จังหวะและโอกาสที่เขาจะมาเล่นมาเช่ามาหาจากผมเนี่ยเป็นคนไม่รู้เรื่องพระเลยผมมาศึกษาหลวงพ่อพัฒน์ถ้าเราไม่มีของแท้เราจะไปเจอของปลอมเราจะเห็นจะรู้ไหมล่ะเพราะคนแถวนี้เขาเก็บหลวงพ่อพัฒน์ไว้เยอะเห็นคุณโต๊ดทำบุญกับหมาโอ้โหเต็มเลย
อืม อ่าใช่ครับ
ไปแจกหมาเป็นล้านๆโอ้โหคุณโต๊ดนี่แน่นอนเลย
ครับ
ผมก็ผมก็เหมือนหมาเหมือนกันผมเกิดปีจอ
<laughs> ก็ทำบุญด้วย
ก็มาได้มาทำบุญกับผมเก็บหมดเลยเป็นหลวงพ่อพัฒน์ไม่ได้รุ่นสองครับฟ้าประทานพรอยู่บนเลยนะ
อ๋อ เสือสอง
เนื้อเงิน ชนะมารครับ
ชนะมารโอ้ สมัยก่อนรุ่นนี้ดังมากเลย
แรงมากครับใช่
พิมพ์ปิดตา พระชัยวัฒน์หล่อโบราณ สังฆจาย เหรียญหล่อ ขาดอยู่พิมพ์เดียวนะครับ คือพระกริ่ง
ได้เท่าไหร่คุณโต๊ดก็สักหมื่นห้าได้ไหมล่ะครับ
หมื่นห้าใช่ไหมครับ
ครับ